นี้ล่าสุดครับณเยาวราชจะเป็นทางด้านนครสวรรค์ปัตตานี
โตมังโค เอายกเข้ามาเลยใครจะถวายสังฆทาน
มาแล้วเฮ้ย โอ้โห
ถ้ารอบต่อไปเอาเชิญ
ขอเสียงปรบมือครับดูทันหรือเปล่า
เอาเจริญพรญาติโยมที่จะถวายสังฆทาน
โอ้โห แต่
นะ
ช่างภาพผู้ตกภาพครับไม่ถ่ายไม่ตัด
มาได้สองรอบเอาเชิญนะ
อ้าว
เอาใครมาก่อนถวายก่อน
แม่นี่ครับ กราบขอบพระคุณคุณหนิงโคนอนปุ๊กโคนอนทางด้าน
ถ้าเสร็จแล้วมาเขียนชื่อเป็นเจ้าภาพลงศพ
ซับทองภาพยนตร์พี่อ้วนนะยังอยู่กับพวกเราขอบคุณท่านเอกพิเศษ
นะ แล้วก็มาบูชาพวงเงินพวงทอง
นะครับ
มาชมวัตถุมงคลนะ
จาก สถาพร
วัตถุมงคลมีไม่มากแล้ว โดยเฉพาะหลวงปู่รอดหลวงปู่เทียม
ความสวยสดงดงามของทางด้านการแสดงครับ
ไม่มีรุ่นไหนแล้วเขียนรุ่นไหนก็ต้องมา นะ
อ่า
งานประจำปีนะ
วันนี้เราชมหลายรูปแบบครับขอบคุณพี่หมีโอภาสีครับรูปแบบสวยๆงามๆนะ
ยังงานนี้ แล้วนะ หลวงพ่อเจ้าคุณ
ทางด้านการแสดงครับวันนี้
พระสุธรรมภานีหลวงพ่อทองปิวบอกว่าทำมาสี่สิบปี
โอ้โหแฟนๆครับท่าน
นะ
ทางด้านการแสดงนะ
อ่าทำตั้งแต่ยังไม่มีอะไรจนปัจจุบันนี้
ท่านชมวันนี้สุดยอดของประเทศไทยทั้งนั้นแหมนี่ครับ
เอาสังฆทานยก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 
โอ้โหออดอ้อนมาไปหาคุณหนิงคุณปุ๊กโคดอน
เร็วเร็วรอบต่อไปอย่าช้า
แต่คุณหนิงโคดอนยังอยู่
รอบต่อไปอย่าช้าอย่าช้า
แม่
ถวายสังฆทานมีโอกาสรวยเร็วนะ
นี่แหละครับ
อโยมเอาเลยโยม
ขอเสียงตบมือให้กับลูกหลวงพ่อโอภาสีครับ
เอา
แม่ แม่ดูขาครับดูเล่นนี่ครับ
เอารอบเดียวนะ เอาแต่ละรอบละรอบเอา
รูปแบบของทางด้านสิงคโปร์
เอาใครจะถวายสังฆทานยกไปเลย
คู่นี้ครับเขาบอก
นะราคากำหนดเองวัดไม่ตั้งราคา
สิงคโปร์แทบจะต้องถอนซื้อตัว เพื่อไปโดดคู่
ให้บูชาดอกไม้ที่เทียนทองอย่าลืมบูชาพวงเงินพวงทองกันนะ
นะ นี่นะครับรูปแบบของประเทศไทย
เออพวงเงินพวงทองโพจำลองโพจำพุทธ
โดยมีทางด้านกุนซือใหญ่ครับพี่ศรีโอภาสี
ทำไมต้องบูชาพวงเงินพวงทองนะให้บูชาพวงเงินพวงทองเท่ากับ
รูปแบบประเทศไทยครับ วันนี้เรามีการแสดงให้ดู
การบูชาคุณพ่อคุณแม่
หลายๆรูปแบบ
นะเอาจะรักใครรักพ่อรักแม่ขอคนละใบ
ก็ นี่แหละครับแหม
เออเอาไม่มากนะครับคนละใบ
ภาพสวยๆครับจะดูโอ้โหนี่ครับเข้าไปแล้ว
นะ พ่อแม่ให้กับเราให้ชีวิตให้อาหาร
โอ้โห อ่ะ ทางด้านพันเอกพิเศษสถาพรครับข้ายังอยู่กับเรา
ให้เครื่องนุ่งห่ม นะทำการศึกษามีทรัพย์สมบัติ
นะ นี่ครับ และท่านสสมาโนชพุทธิวโนดมสมาชิกสภาเขตจอมทองหรือว่าคำหล่อ
เออ ทุกอย่างนะเรามีโอกาสได้ตอบแทน นะเราได้ตอบแทนคุณท่านแล้วถ้าวันนี้
นี่ครับชุดล่าสุด แต่ขอบคุณหนิงโคนอนปุ๊กโคนอน
เราไม่ทำ นะเอาสังฆทานยกเข้ามาเลยยกเข้ามาเลย
นี่ครับ รูปแบบโอ้โห
เอาอย่าช้าสังฆทานรอบนี้ยกมาเลยไม่เสียเวลา
ใช้ครับ ให้บางมีสีสุขร่ำรวยเงินทอง
นะรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยว
ทุกท่านเลยวันนี้
นะ ตัดสินใจเองเลยไม่ต้องถามเท่าไหร่ใส่ตู้เลย
ขอบคุณพี่น้องวงการสิงโตครับ มา
นะ
เอ่ยชื่อทั่วถึงบ้างไม่ทั่วถึงบ้างขอประทานอภัย
ถ้าขี้เกียจเดินเหมาจ่ายใส่ร้อยเลย
นะ
เหมาจ่ายด้วยงานหลวงพ่อปิวไปร้อยหนึ่งเลยใส่มาตู้เดียวละตู้สังฆทานยกสังฆทานมาเลย
ด้านหลายรูปแบบครับเดินทางกันมา ด้านการแสดงของทางด้านสิงโต
นะพูดเล่นพูดเล่นใส่เท่าไหร่ก็ได้ไม่บังคับ นะ แจ้งข่าวการกุศลของวัดโคนอน เนื่องจากวิหารที่เรากำลัง ไปกราบนมัสการขอพร
ขอบคุณลูกหลวงพ่อมหาสิทธิชัย
หลวงพ่อพุทธโสธรและหลวงพ่อต่างๆทางวัดโคนอนหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระสุธรรมวาที
ก็ เดินทางมาด้วย ข้าว เลยครับ
อยากจะ
ขอบคุณครับมอบรางวัลให้นะทางด้าน
ต่อรั้วแต่เมจักรี
คุณหลวงพ่อใหญ่ใจดี
นะ ให้ไปติดต่อที่กุฏิหลวงพ่อเจ้าวาดใครจะเป็นเจ้าของจองเป็นเจ้าภาพ
คุณทีมงาน พรุ่งนี้มีทางด้านกระตั้วแทงเสือคุณพลเจริญพร
นะ เอาสังฆทานก็เข้ามาสังฆทาน
และทางด้านคณะสิงโต